การเพิ่มสีสันในการเขียนระดับย่อหน้าหรือระดับ paragraph ก็คือการ using time order นะคะ Time order ก็คือเป็นคำบอกช่วงเวลาต่างๆอย่างเช่นตัวที่ครูไฮไลท์นะคะ one day, a month later, the next day, then, after several months นะคะ ทั้งหมดเป็นการบอกให้เราเห็นภาพว่าเหตุการณ์นี้ขึ้นเมื่อไหร่ อย่างเช่น one day the horse ran away มีอยู่วันหนึ่งนะคะม้าก็ได้วิ่งหนีไป A month later the horse came back หลังจากนั้น1เดือน ม้าตัวนั้นก็วิ่งกลับมาที่บ้าน The next day the farmer decided to use the wild horse for farm work. ในวันถัดมาเนี่ย ชาวนาก็ตัดสินใจที่จะใช้ม้าที่เป็นม้าป่า ก็คือสัตว์ป่านะคะ เอามาทำฟาร์ม Then a war start. หลังจากนั้นสงครามก็เกิดขึ้น After several months the boy leg got better. หลังจากนั้นเขาก็ได้รับบาดเจ็บ แต่หลังจากนั้นไม่กี่เดือน ขาของเขาก็ดีขึ้นนะ มันเป็นการเพิ่มสีสันให้การเล่า paragraph ของเราเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นนะคะเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆอ่านบทความในใจ แล้วลองสแกนหาซิว่าหนูหา time order เจอไหมคำที่บอกช่วงเวลานะคะ I am a tennis player. I play in important tennis matches. In the beginning, I was lazy and I didn't practice. One day, I lost badly. I was very angry because I love tennis. The next day, I start to exercise. I ate healthy food and I practice tennis every day. After several months, I was strong and fast. I won some games. Tennis became my life. One year later, I was an important tennis match. Now I'm an excellent athlete. I'm very happy that I lost in the beginning. That bad event changed my attitude นะคะตอนนี้เรามาเพิ่มเทคนิคในการเขียนให้มันดูน่าสนใจขึ้น โดยการใส่คำบอกช่วงเวลาไปนะคะให้เวลาอีกสักครู่ ลองหาว่าคำที่ใช้มาบอกช่วงเวลาอยู่ตรงไหนบ้างนะคะตามนี้เลยนะคะลูก อันนี้เราพูดถึงนักกีฬาเทนนิสนะคะ ที่ได้มีโอกาสแข่งขันในแมตช์ที่สำคัญ แมตช์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ดูชื่อเรื่องสิ Winning by losing ชนะในความพ่ายแพ้ อ่ะ มันสื่อถึงอะไร ความชนะในความพ่ายแพ้ แสดงว่าเคยชนะแล้วก็เคยแพ้แน่เลยนะคะ In the beginning, I was lazy and I didn't practice. ในจุดเริ่มต้นของการทำอาชีพ นักกีฬาเทนนิสนะคะ นักกีฬาเทนนิสมืออาชีพเนี่ย เขาค่อนข้างจะขี้เกียจมากแล้วก็ไม่ฝึกอะไรเลย One day I lost badly. จนกระทั่งวันหนึ่งที่เขาไปแข่งเนี่ย เขาก็แพ้อย่างราบคาบนะคะ I was very angry because I love tennis. เขาก็รู้สึกโกรธตัวเองมากนะ ทั้งที่เขาอ่ะเป็นคนที่ชอบกีฬาเทนนิส The next day หลังจากนั้นเขาเริ่มตัดสินใจที่จะทำบางอย่างนะคะ I start to exercise. I ate healthy food and I practice tennis every day. การเป็นนักกีฬาที่ดีก็คือต้องมีการมีวินัยทั้งเรื่องการออกกำลังกายและการทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และที่สำคัญจะต้องมีการฝึกทุกวันนะคะ After several months หลังจากนั้นหลายเดือนเนี่ย ร่างกายของเขาที่ได้รับการฝึกอย่างหนักแล้วก็การทานอาหารที่เป็นประโยชน์เนี่ย ส่งผลให้ร่างกายของเขา strong and fast มีความแข็งแรงแล้วก็คล่องแคล่วมากนะคะ จนกระทั่ง I won some games, tennis become my life จนกระทั่งเขาก็เริ่มที่จะกลับมาแข่งขันแล้วก็ชนะนะคะ One year later หลังจากที่เขาฝึกฝนมา1ปีต่อมา เขาก็ชนะแมตช์สำคัญนะคะ และกลายเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงนะ เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากนะ ตอนนี้ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขารู้สึก very happy that I lost in the beginning. That bad event changed my attitude. อ้าวเฉลยคำว่า winning by losing ก็คือตรงนี้ The bad event changed my attitude เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เลวร้ายเนี่ย กลับมาทำให้เขาเปลี่ยนทัศนคติในการใช้ชีวิตของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะล้มลุกคลุกคลานในครั้งแรกที่เราทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะดูยากเย็น แต่เราอย่ายอมแพ้นะคะ สุดท้ายเนี่ยสิ่งนั้นอาจจะส่งผลให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในตอนท้ายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น I lost in the beginning การที่เราแพ้ การที่เราล้มตั้งแต่จุดเริ่มต้น ก็ไม่ใช่ว่าเราจะล้มไปตลอดชีวิตนะ อย่างเช่นเขาเนี่ย แค่เราปรับมุมมอง ปรับความคิดก็ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนทัศนคติได้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ว่าเขาใช้คำบอกช่วงเวลาเป็นอะไรบ้าง Time order มีคำว่า in the beginning ในจุดเริ่มต้น one day วันหนึ่ง the next day วันถัดมา after several months หลังจากนั้นหลายเดือน หรือหนูจะบอกกี่เดือนก็ได้ เช่น after 2 months, one year later หรือจะเป็น 2 year later ก็ year ก็ลิงก์กับคำบอกจำนวนเนาะ ถ้าเป็น one year ก็ year แบบนี้ แต่ถ้าเป็น 2 years ก็เติม s ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เราลองมาดูซิว่าคำที่ครูเปิ้ลมีให้มี after, first, later, next, then คำเหล่านี้ถ้าเราเอามาเล่าเรื่องของ changing a problem into an opportunity นะคะ ปัญหาที่หนูเจอเนี่ย กลายเป็นโอกาส การพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสเนี่ย เรื่องนี้มันเล่ายังไงบ้างนะคะ ลองเลือกใช้คำให้เหมาะสมนะคะ My mother worked in a restaurant ทำงานอยู่ดีๆนะในร้านอาหาร 5 years the restaurant closed ทำมา 5 ปีละ สุดท้ายร้านอาหารก็ปิด She was sad about this bad event for a little while คุณแม่ก็รู้สึกเสียใจมากนะคะ กับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่เกิดขึ้น เพราะเขาไม่เคยคิดเลยว่าที่ทำงานของเขาเนี่ยจะปิดตัวลง แต่เขาก็เสียใจแค่แป๊บเดียวนะ a little while แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะทำยังไงกับชีวิต She made a plan. She borrowed money from our family. เขาก็เลยกลับไปคุยกับครอบครัวนะ ขอเอาเงินทุนของครอบครัวเนี่ย ขอยืมมาก่อนนะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะ open a small restaurant downtown. She worked long hours in the restaurant business was bad sometimes, but she didn't give up นะคะ หล่อนเอามาเปิดร้านอาหารเล็กๆนะ แล้วก็เวลาเราเป็นเจ้าของร้านเนี่ยก็ถือว่าเราเริ่มการทำธุรกิจ ก็ต้องใช้เวลาอยู่ที่ร้านยาวนานมากนะคะ และในบางครั้งการทำธุรกิจเนี่ยก็มีปัญหา แต่สิ่งสำคัญคือ she didn't give up หล่อนไม่เคยจะยอมแพ้นะคะ 3 years later, her restaurant was success หลังจากนั้น 3 ปี สิ่งที่ทำมาทั้งหมดก็ success ประสบความสำเร็จ My mother hard work. Hard work ก็คือขยันทำงาน ตั้งใจทำงาน Change her problem into an opportunity ความขยันของเขาเนี่ย ความที่เจอวิกฤตตรงนั้นก็ทำให้มันกลายเป็นโอกาส แค่เราเปลี่ยนมุมมองแล้วกล้าที่จะทำนะคะเด็กๆจะเติมอะไรตรงไหนบ้างดี มีคำว่า after, first, later, next แล้วก็ then นะคะมาดูนะว่าตรงกับครูไหม After 5 years, after 5 years หลังจากนั้น 5 ปีทำงานอยู่ดีๆ หลังจากนั้น 5 ปีร้านอาหารปิด Then หลังจากนั้นหล่อนก็วางแผน step ที่ 1 จะทำอะไร First ไปยืมเงินครอบครัวก่อน Next ถัดมาก็ไปเปิดร้านอาหาร Later นะ 3 years later หลังจากนั้น 3 ปีทุกอย่างก็ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเสมอไปนะคะ มันทำให้เราเนี่ยเจอบททดสอบในชีวิตทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนมุมมอง เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องจำไว้นะลูกเจออะไรก็แล้วแต่ต้องเอามันให้กลายเป็นโอกาสนะ เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส หนูอาจจะเจอสิ่งที่ท้าทายในชีวิตมากขึ้น อย่างเช่นช่วงนี้เป็น new normal เป็นยุคโควิด การที่เด็กๆได้เห็นโลกอีกมุมหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆ อย่างเช่น คนที่ทำงานในพวกการท่องเที่ยวสายการบินต่างๆ ที่เขาเนี่ยเจอปัญหาไม่สามารถเปิดน่านฟ้าได้ไม่สามารถไปทำงานได้ เราก็จะเห็นข่าวต่างๆ ที่แชร์ออกมาว่าเขาเนี่ยค้นพบเส้นทางใหม่ไม่ว่าจะเป็นการเป็น super chef มาเป็นคนทำอาหาร หรือมาเป็นคนที่ทำงานที่เป็นพวกฟรีแลนซ์อิสระมากขึ้น นั่นคือทุกคนเนี่ยไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่เราเจอนะคะ อันนี้เป็นการเพิ่มสีสันในการเขียนประโยคระดับย่อหน้านะ มีคำบอกช่วงเวลา หรือหนูจะใช้คำที่มันแบบชัดๆก็ได้ อย่างเช่น the first the second the third the last อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับห้องเราวันนี้ครูเปิ้ลขอเพิ่มอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ คือ concluding sentence ระดับย่อหน้าเนี่ย เขียนเล่าเรื่องมาแล้วจะต้องมีประโยคสุดท้ายที่เป็นประโยคสรุปนะคะ conclude แปลว่าสรุป หรือ summary summarize นะคำนั้นเลยนะคะ concluding sentence อ่ะครูเปิ้ลทบทวนก่อน นี่คือ one paragraph นี่คือการเขียนระดับย่อหน้านะ ย่อหน้าแรกของครูคือ sometimes we lie for good reason แบบนี้คือ topic sentence คือใจความสำคัญของเรื่อง เขาบอกว่าบางครั้ง lie ตรงนี้แปลว่าโกหก เราโกหก เพราะว่าเรามีเหตุผลที่ดี เหตุผลที่โกหกมีอะไรบ้างเนาะ We lie to make people feel good. We lie to make our story more interesting. We lie to protect the people we love. สรุปแล้วเขามีประโยค support ความคิดเขานะ อยู่ 3 ประโยค บอกว่าโกหกเพื่อทำให้คนอื่นรู้สึกดี อย่างเช่นมีคนถามว่า วันนี้เราแต่งตัวเป็นไงบ้าง เราอาจจะบอกว่าสวย ทั้งที่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไม่อยากให้เขารู้สึกแย่ We lie to make our story more interesting. บางคนก็ชอบพูด over เติมเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดูแบบเวอร์วังมากขึ้น We lie to protect the people we love อันนี้ออกแนวแบบโกหกแบบ white lie อะแบบโกหกด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่จริงๆเนาะ การโกหกก็จะมีผลลัพธ์ที่มันไม่ดีนะเด็กๆทราบเนาะอ่ะทีนี้เราจะต้องมีการพูด confirm ประโยคแรกของเราโดยกลายเป็นประโยค concluding sentence. There are times when a lie is better than the truth นะคะเขาบอกว่า ก็มีบางครั้งนะที่การโกหกอ่ะมันอาจจะดีกว่าการพูดความจริงนะคะ มันก็จะกลับไป support ประโยคแรกที่เขา confirm ว่าการโกหกเนี่ยอาจจะมีเหตุผลที่น่าฟังที่ดีๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นในเวลาที่หนูเขียนระดับย่อหน้านะ ก็คือมีประมาณนี้เลย มีใจความสำคัญของเรื่องมีประโยคขยายแล้วก็ประโยคสรุปนะคะ โอเค next อ่ะคุณครูมี Topic sentence ให้ มี supporting ให้ แต่คุณครูไม่มี concluding ค่ะ คุณครูไม่มี concluding sentence เพราะฉะนั้นในแต่ละข้อ ประโยคไหนที่มันพูดใกล้เคียงกับ topic sentence บ้าง Some lies seem okay, but they can hurt people in the end. เขาบอกว่าบางครั้งการโกหกดูเหมือนจะดีนะ ดูเหมือนจะโอเค แต่มันก็สามารถทำให้คนรู้สึกแย่อยู่ดี เมื่อเขารู้ความจริงนะคะแล้วประโยคไหนล่ะที่มันจะสรุปใกล้เคียงกับ topic sentence A B C or D นะคะ ส่วนคำว่า we tell these small lies to make people happy. We tell these lies to protect the people we love. In the end, the truth always come out. In the end, the people we love are hurt and unhappy. ทั้งหมดเป็นประโยค support นะ บอกว่า การที่เราโกหกเล็กๆ เนี่ย อาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกมีความสุข เราคิดว่าเฮ้ยเราพูดไป เราพูดไม่จริงแค่นิดเดียวเนี่ย ไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ เพราะทำคนที่ฟังก็รู้สึกมีความสุขนะคะ เพราะเราอยากจะพูดให้เขาเนี่ย ให้คนที่เรารักอะรู้สึกดี แต่ปัญหามันคืออย่างนี้ค่ะ ในตอนจบในตอนสุดท้าย ความลับไม่มีในโลกนะคะ ถึงเราจะพูดโกหกไป สุดท้ายความจริงก็จะปรากฏออกมา และในสุดท้ายคำพูดทั้งหมดที่เราบอกว่าโกหกเพราะว่าไม่อยากให้คนที่รักเราเสียใจ สุดท้ายเขาก็ต้อง hurt แล้วก็ unhappy อยู่ดี เด็กๆคิดว่าคำพูดไหนที่เป็นบทสรุปของหัวข้อนี้ดี ใครลองเปิดไมค์ตอบให้ครูหน่อย
ดี
ดีเหรอ ได้ยินดีนะ ได้ยินแบบดังๆด้วย ไอ้ยาตอบผิดจ้ะหนู โอเค คำตอบคือ Only trust can protect the people we love ก็คือความจริงเท่านั้นแหละที่จะปกป้องคนที่เรารักได้ นี่ไง Lie seem okay มันดูเหมือนจะดีนะ แต่สุดท้ายมันก็เจ็บ นั่นหมายความว่าเรามีความคิดว่า คุณควรพูดความจริงนะคะ เวลาเด็กน้อยมีกับเพื่อนก็ได้ ความสัมพันธ์แบบเพื่อน หรือความสัมพันธ์แบบแฟนนะลูก เพราะฉะนั้นเวลาหนูคบกับใครครั้งแรกเลย หนูอย่าเริ่มต้นในการโกหกกันนะ มันจะเป็นมิตรภาพที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเลยแหละนะคะ โอเค มาดูต่อไป Not only children lie to avoid punishment. Sometimes a fast driver lie to avoid a ticket from a police officer. Sometimes an employee lie to avoid problem with the boss. Sometimes a friend lie to avoid making a friend angry. ประโยคแรก ก็เป็น topic sentence เนาะบอกว่า not only ไม่เพียงแต่เด็กๆนะที่ชอบโกหกชอบพลิกไปมาว่านั่นนู่นนี่เพื่อที่จะไม่อยากโดนทำโทษนะ ไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นหรอก แต่จริงๆแล้ว บางครั้งเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่เนี่ย sometimes a fast driver fast driver แปลว่าคนที่ขับรถเร็วๆ ก็พยายามที่จะโกหกเพื่อที่จะไม่ได้ticket ไม่ได้ใบสั่งจากคุณตำรวจ หรือบางครั้ง employee แปลว่าลูกจ้าง ก็โกหกที่จะต้องเจอปัญหากับเจ้านายก็คือแทนที่จะบอกเจ้านายตรงๆว่ามีปัญหาอะไรก็เลือกที่จะโกหก หรือบางครั้ง คนบางคนก็พูดเพื่อให้คนอื่นรู้สึกดี อย่างเช่นมีปัญหากับเพื่อนแทนที่จะพูดกันตรงๆ ก็โกหกไปเพราะไม่อยากให้เพื่อนโกรธนะคะอ่ะอันนี้ล่ะ อะไรที่มัน support ว่าไม่ใช่แค่เด็กหรอก ที่จะหนีปัญหา ใครก็หนีปัญหาเหมือนกัน ข้อไหนลูก someone
D.
ตอบอะไรครูว่าได้ยินดีนะทำไมหนู คือหนูเล่นหนูจะเอาข้อนี้ให้ได้ใช่ปะแต่จะบอกว่ายังไม่ใช่ค่ะลูก ก็ not only ไม่เพียงแก่เด็กนะ แต่มี adult ก็คือผู้ใหญ่ lie to get out of trouble trouble ก็เหมือนคำว่า problem แปลว่ามีปัญหา คือยังไงเดียเรื่องของการโกหกเนาะมันไม่ได้แบ่งแค่ว่าต้องเป็นเด็กเท่านั้นหรอกผู้ใหญ่บางคนก็โกหกเหมือนกัน บางครั้งก็รู้ว่าถ้าเราพูดตรงๆไปต้องเจอปัญหาแน่ เขาก็เลยเลือกที่จะพูดโกหกเหมือนกันนะคะอ่ะเห็นไหมว่าโลกเนี้ยมันมีคนที่เรารู้หน้าไม่รู้ใจเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใครพูดอะไรกับเราก็แล้วแต่เนี่ยเราดูการกระทำดีกว่านะคะ หรือเราก็ต้องดูเจตนาเขาด้วยเนาะถ้าบางทีเรารู้ความจริงแล้วว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะคะ โอเค every day ทุกวันนี้นะ ผู้ใหญ่เองก็พูดไม่พูดความจริงเพื่อที่จะหนีปัญหาเหมือนกันนะคะ โอเค next A half truth is a whole lie. For example, a wife want to go on a family vacation. The husband asks, "Can we pay for this vacation? This wife knows it is very expensive," but she said, "Yes, we can pay for it." She is thinking we can pay for it with credit cards. She doesn't explain the whole truth นะคะอ่ะแต่ความสำคัญก็คือ การโกหกแค่เพียงครึ่งนึง บอกความจริงไม่หมดก็ถือว่าเป็นการโกหกแล้วนะคะ ยกตัวอย่างนะ for example เนี่ยครอบครัวเนี้ยเขาอยากจะไปเที่ยวนะคะ สามีก็ถามกลับมาเลยว่า เรามีเงินไปเที่ยวเหรอ เรามีเงินพอเหรอ ซึ่งแฟนเนี่ยรู้ในใจเลยว่า เงินไม่พอหรอกเพราะว่ามันแพงมากนะ แต่หล่อนก็พูดกับแฟนว่า เราไปได้เรามีจ่ายนะ แต่สิ่งที่แฟนคิดคือเรามีเงินสด เรามี cash ที่สำหรับจะเอาไปจ่ายในส่วนนี้โดยที่ไม่กระทบส่วนอื่นนะคะ แต่ในความเป็นจริงคือ เงินที่เขาเอาไปเที่ยวนั้นเป็นการรูดบัตรไปก่อน คือรูดบัตรเครดิต เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้โกหก แต่พูดไม่หมด แต่ใจความสำคัญของเรื่องบอกว่า การที่เราพูดไม่หมด ก็แปลว่าเราโกหกแล้วนะคะลูกนะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรที่มัน support หรือว่าการโกหกเป็นสิ่งที่ดี แม้แต่เราพูดไม่หมดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการโกหกแล้วอ่ะข้อ A ไปแล้ว ข้อ C ไปแล้ว เอาข้อไหนหนู ข้อไหนลูก
ดี ดี
อะไรดีเหรอ
ก็ดี
ข้อ D นี่เธอเหมือนดิ่งข้อสอบเนาะ เธอเอาข้อเดียวอะโอเค When a person avoid the truth, the person is lying นะคะ เวลาที่หนูหลีกเลี่ยงไม่พูดความจริง หนูพูดไม่หมด นั่นก็แปลว่าหนูกำลังโกหก เพราะฉะนั้นการเขียน concluding sentence อะการเขียนประโยคสรุปก็คือเขียนเหมือนประโยค topic sentence นั่นแหละ แต่เขียนยังไงให้มันไม่ใช่คำเดียวกันอะแต่ความหมายเหมือนกัน เออ เขียนให้มันตีความแล้วก็แปลเหมือนกัน แต่ไม่ใช่การ copy คำมาเขียนนะ นั่นแหละคือ โจทย์ที่เราต้องทำว่า เขาบอกว่าการพูดแค่ครึ่งหนึ่งก็แปลว่าการที่เราเนี่ยหลีกเลี่ยงที่จะพูดความจริง A person avoid the truth นะคะ แล้วเราบอกว่า is a whole lie ก็คือเป็นการโกหกทั้งหมด เราก็บอกว่า the person is lying นั่นก็คือคนกำลังโกหกแล้วนะคะ โอเค เหลืออีกข้อหนึ่ง The only bad lie are the lie that hurts. Some people lie to believe lies. They know the lie are not true, but they like to think they are. For example, someone says, "You make the best cup of coffee in the world." The problem isn't true, but it feels good to hear นะคะ ใจความสำคัญของเรื่อง topic sentence คือ the only bad lie are the lie that hurt นะคะ เขาบอกว่าการโกหก ยังไงก็คือการโกหกนะ มันก็ทำให้เราเจ็บอยู่ดีนะคะ เขาให้ประโยค support ว่าบางคนเนี่ยชอบเชื่อคำ คือบางคนรู้แหละ คนเราบางคนมี sense แหละว่าเขาพูดจริงหรือไม่จริง แต่บางคนก็ชอบหลอกตัวเอง ชอบที่จะเชื่อคำพูดนั้น อย่างเช่นบางคนแบบชอบให้คนชมอ่ะ มีคนชมว่าเราสวยทุกวันเงี้ย บางทีก็รู้แหละว่าเขาไม่ได้พูดว่าเราสวยจริง ๆ อย่างเงี้ย ก็เป็นการมโนหรือการแบบเข้าข้างตัวเองอย่างเงี้ย บางคนก็รู้นะคะ ว่าคำโกหกนั้นมันไม่ใช่ความจริงนะ แต่ว่า แต่ว่าบางทีมันรู้สึกดีอะอย่างเช่น เราทำ coffee ให้คนกินใช่ปะให้เพื่อนกินให้แฟนกิน แล้วเขาบอกว่าเราทำกาแฟอร่อยที่สุดในโลกเลย เราทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกเลย ซึ่งมันก็รู้แหละว่ามันไม่ใช่ความจริง แต่ว่ามัน feel good มันรู้สึกดีอะที่ได้ยินนะ มันก็เป็นเหมือนคำหวานนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกันว่า การพูดโอเวอร์เกินไป อาจจะดูไม่ใช่ความจริงจะทำให้คนฟังรู้สึกดีเนาะแต่สุดท้ายมันก็คือการพูดโกหกอยู่ดีเหลือข้อสุดท้ายแล้วก็คือข้อ B boy it's okay to lie if it makes someone feel good เพราะว่า the only bad lie are the lie that hurt นะคะ อันนี้เขาบอกว่ามันก็ดูเหมือนโอเคเนาะที่บางครั้งมันก็อาจจะดีที่พูดแบบนั้นเพื่อให้คนรู้สึกดีนะ แต่สรุปของเรื่องการ lie ทั้งหมดจะมีบทความทุกย่อหน้าด้วยคำว่า hurt นะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครมีความสุขกับการที่ได้ยินเรื่องโกหกนะคะ ทุกอย่างมันจะจบไม่สวยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกความสัมพันธ์เด็กๆห้ามเล่นกับความรู้สึกคนนะลูก ห้ามโกหกอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ที่ครูเปิ้ลเน้นก็คือ การเขียนประโยคสรุปยังไงให้มันสรุปใจความสำคัญของเรื่องได้ ความหมายเชิงเดียวกันแต่ไม่ใช่คำเดียวกันนะคะทีนี้สรุปภาพรวมทั้งหมดของใบงานนี้นะคะ ก็คือการเขียน paragraph สรุปแล้ว paragraph มีอะไรบ้าง หลักๆเลยมี topic sentence ใจความสำคัญของเรื่อง มี supporting sentence มี concluding sentence ใจความสำคัญของเรื่อง เราเขียนประเด็นไหน หาประโยคมาสนับสนุน และก็สรุปตามความคิดเดิมของเราว่าเราคิดยังไงนะคะอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ Vacations are not the right answer to worker stress. First of all, one or two vacations a year cannot reduce the stress of many days of long work hours. Also, vacation can actually be very successful because they are expensive and difficult. Finally, people live for thousands of years without vacation. Vacations are not necessary. อันนี้คือการเขียนระดับย่อหน้า จำองค์ประกอบ 3 ตัวเมื่อกี้ได้ไหมคะ Topic sentence, supporting sentence, concluding sentence เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละส่วนคืออะไร จริงๆแล้ว topic sentence นะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ประโยคแรกก็ได้ แต่ในใบงานที่ครูเปิ้ลเอามาเนี่ย ส่วนมากเป็นประโยคแรก เพราะว่ามันทำให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้นนะคะพอเรามีประโยคหลักเขียนถึงอะไร แล้วก็จะมีประโยค support สนับสนุนมันนะคะ อ่ะสรุป vacation are not the right answer to worker stress ตัวแรก คือ topic sentence วันหยุดนะคะ ไม่ใช่คำตอบของการลดความเครียดจากการทำงาน เขามีตัว support อยู่ 3 ข้อ supporting ตัวแรกก็คือ first of all, one or two vacation a year cannot reduce the stress of many days of long work hour อ่ะ first ก็คือข้อที่ 1 also ข้อที่ 2 เช่นเดียวกัน vacation can actually be very stressful because they are expensive and difficult. Finally คือเหตุผล support ตัวสุดท้าย People live for thousands of years without vacation นะคะเหตุผลที่บอกว่าทำไมวันหยุดพักผ่อน ไม่ใช่คำตอบในการที่จะช่วยลดความเครียด เหตุผลแรกบอกว่า การที่เราไปวันหยุดแค่1ถึง2ครั้งเนี่ยต่อปีเนี่ยไม่ได้ช่วยลดความเครียดมากมายที่เราทำงานได้นะคะ เหตุผลข้อที่สองเขาบอกว่า บางครั้งการไปเที่ยวก็ยิ่งทำให้เราเครียด เพราะว่าเราต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมากนะคะ และสุดท้ายเขาบอกว่าคนสมัยก่อนเขาไม่เห็นจะต้องมีวันหยุดเลย แต่ว่าเมื่อพันกว่าปีที่แล้วนะ อันนี้ครูเปิ้ลก็ไม่เห็นด้วยนะอ่ะ อันนี้คือเรายกบทความมา เพราะฉะนั้นผู้เขียนเขาพยายามเขียนให้เราคิดในแบบมุมมองของเขานะ แต่ถ้าครูเปิ้ลดูนะ จริงๆ การมี vacation เนี่ย ก็เป็นเหมือนการที่เราได้ไปชาร์จแบตนะคะ แต่ว่าในเมื่อเราเขียนผู้เขียนอยากเสนอว่ามันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีบทจบที่มัน support ความคิดเขา เขาก็บอกว่า vacation are not necessary necessary แปลว่าสิ่งจำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเปิดประเด็นมาว่ามันไม่ใช่ the right answer to worker stress เขาก็เลยเล่นคำใหม่เป็นคำว่า necessary วันหยุดไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นใดๆเลย แสดงว่าผู้ชายคนนี้ หรือคนเขียนเรื่องนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะโฟกัสเรื่องงานมากนะคะ คือเราเขียนประเด็นไหนก็ได้ เราจะเขียนเชิงอีกเชิงหนึ่งว่าเฮ้ยวันหยุดเป็นวันที่ช่วยลดความเครียดในการทำงานก็ได้นะ เราพูดเชิงประเด็นนั้นก็ได้ แล้วเราก็มีประโยค support ของเราที่สนับสนุนความคิดเราแล้วก็จบอีกแบบหนึ่งอ่ะถ้าเราเขียนให้มันดูเป็นเชิงบวกก็จะเป็น vacation are the right answer to worker stress. First of all, one or two vacation a year can reduce เราก็เขียนเชิงบวกแค่นี้เออ มันก็จะกลายเป็นสนับสนุนความคิดเราแล้ว เพราะฉะนั้นการเขียนเรียงความ การเขียนระดับย่อหน้า หนูจะตั้งธงไปทิศทางไหนก็ได้ แล้วหนูก็เขียนให้มัน support กับเรื่องที่หนูคิดนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกเขียนให้ได้นะ โอเค